สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานนะครับวันนี้โค้ชเตี้ยจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลยูโรนะครับ เป็นคู่เอกของค่ำคืนนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่าง ทีมชาติเยอรมันพบกับทีมชาติฝรั่งเศสนะครับโอ้โหอินซีเล็กเยอรมันพบกับทีมตาไก่ฝรั่งเศสนะครับคู่นี้นะครับจะทำการเตะที่สนามอัลลิอานซ์ อารีนานะครับของสโมสรบาเยิร์นมิวนิกในประเทศเยอรมันนะครับคู่นี้เตะเวลา 02:00 นนะครับโอ้โหเราจะได้ทำการตาดูแบบตาแฉะเป็นหมีแพนด้ากันเลยนะครับ ผลการพบกันที่เคยพบกันนะครับทีมรองแชมป์เก่าฝรั่งเศสนะครับอกหักจากที่ตัวเองเป็นเจ้าภาพนะครับ ทีมฝรั่งเศสนะครับสามารถเอาชนะเยอรมันนะครับ2-1ในฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับแล้วก็ เยอรมันเสมอในฝรั่งเศส 0-0 ในบ้านของตัวเองนะครับ เราก็ต้องมาย้อนไปที่ว่าฟอร์ม5นัดหลังสุดในรายการนี้นะครับรอบชิงชนะเลิศฝรั่งเศส อกหักนะครับแพ้โปรตุเกสในช่วงต่อเวลา0-1นะครับส่วนเยอรมันนะครับในรอบรองก็แพ้ฝรั่งเศส0-2เช่นกันนะครับในฟุตบอลยูโรปี 2016 โอ้โหถือว่าคู่นี้มาการเจอกันแบบถูกคู่ถูกเวลาพอสมควรนะครับ ผมจะมาเช็คฟอร์ม5นัดหลังสุดของทีม เจ้าบ้านเยอรมันนะครับเยอรมันนะครับ แมตช์ล่าสุดครับถือว่าเอาชนะลัตเวีย7-1ในแมตช์กระชับมิตรเสมอเดนมาร์ก 1-1 ในแมตช์กระชับมิตรแล้วก็ ถือว่าทำช็อกนะครับแพ้มาซิโดเนียในบ้านของตัวเองนะครับ1-2โอ้โหถือว่าเสียหายมากกับเยอรมันครับคือแพ้ทีมมาซิโดเนียนะครับ ส่วนฝรั่งเศสนะครับแมตช์ล่าสุดนะครับเอาชนะบัลแกเรีย 3-0 ชนะเวลส์ 3-0 แมตช์กระชับมิตรแล้วก็ชนะบอสเนีย 1-0 ในการคัดฟุตบอลโลกถือว่าฟอร์ม หลังค่อนข้างดีพอสมควรนะครับ ฟอร์ม5นัดหลังสุดของทีมชาติเยอรมันนะครับ ชนะ3นัดเสมอ1นัดแพ้1นัดนะครับส่วนฝรั่งเศสชนะ4นัดเสมอ1นัดนะครับกับทีมชาติฝรั่งเศสโอ้โห ถือว่าคู่นี้มันนะครับไม่ชมไม่ได้นะครับสภาพความพร้อมของทีมเยอรมันนะครับถือว่า โยอาคิมเลิฟเนี่ย ได้ทำการเรียกนักเตะจอมเก๋าพวกมาร์ฮุมเมล โทมัสมูลเลอร์เข้ามาสู่ทีมนะครับโอ้โหถือว่าเป็นสิ่งนิมิตหมายอันดีที่นักเตะหลายๆคนอยากให้ มูลเลอร์ทำนะครับคือตอนนี้นะครับนักเตะที่ไม่น่าจะลงคือเลออน โกเลสกาครับที่ทำการบาดเจ็บอยู่ส่วนนักเตะอื่นๆนะ โยคิมเลิฟก็จะเป็นดาวดังนะครับ น่าจะมาด้วยระบบ 3-4-2-1 ครับผู้รักษาประตูเป็นนอยเออร์นะครับนักเตะของบาเยิร์นมิวนิคครับกับกัปตันทีมนะครับคู่กองหลัง3เซนเตอร์แบ็กได้เป็นแมต มาติอัส กินเทอร์นะครับแล้วก็แมตต์ฮุมเมลกองหลังตัวสำคัญแล้วก็อันโตนิโอลูริเกอร์จากเซลซีนะครับส่วน กองกลาง4คนคือโจชัวคิมิสนะครับอิคายกุนโดกันนะครับ โอ้โหแล้วก็โทนี่โครส โรบินโกเซนนะครับโอ้โหแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งคือ นักเตะตัวสนับสนุนคือ คลายฮาเวตกับเจสกานาบี้ครับส่วนกองหน้าตัวเป้าน่าจะเป็นโทมัสมูลเลอร์นะครับนักเตะจอมเก่าของทีมชาติเยอรมันนะครับ ส่วนทีมชาติฝรั่งเศสของกุนซือดิเดียเดชองนะครับถือว่า ไม่น่าจะเปลี่ยนอะไรนะครับถือว่านักเตะแต่ละคน ลงครบครันนะครับตอนนี้คือต้องเป็นการเช็คระหว่างแบ็กซ้ายนะคือลูก้าแองนาเดสกับเอโต แอนนเดสเอนองเดสเหมือนกันนะครับที่จะลงทำการประจำการนะครับ ส่วนเดชองนะครับถือว่า ฝรั่งเศสการได้ที่เบนเซม่ากลับมาถือว่าเป็นการทำให้มิติของเกมรุกเพิ่มมากขึ้นนะเนื่องจากเบนเซม่ามาติดทีมชาติในรอบ6ปีนะครับเนื่องจากมีปัญหาตอนนั้นในการเรื่องการชูสาวนะครับส่วน ทีมชาติฝรั่งเศสของเดชองนะครับ หรือว่าแชมป์โลก ทีมล่าสุดนะครับน่าจะมาด้วยระบบ 4-3-1-2 นะครับผู้รักษาประตูเป็นอูโกยอริสนะครับส่วนกองหลังคือเป็นปาวานนะครับ คู่เซนเตอร์เป็นราฟาเอลวารานกับเพสเนลคิมเพนเบ้นะครับแบ็กซ้ายเป็นลูก้าแอกนองเดสนะครับ ส่วนคู่กองกลางนะครับขาดไม่ได้ครับคือนักเตะ8ปอนด์นะครับเอ็นโกโลกองเต้นะครับ โตลิสโตนะครับแล้วก็พอลป็อกบานะครับส่วนนักเตะที่เล่นอิสระคืออองตวนคริสมันนะครับ คู่กองหน้าน่าจะเป็นคิเลนเอ็มเบเบ้กับคาริมเบนเซม่านะครับ ฝรั่งเศสนะครับถือว่าตอนนี้ได้รับการเป็นเต็งหนึ่งจากรายการนี้นะครับ เล่นไปทั้งหมด20เกมนะครับถือว่าแพ้แค่เกมเดียวครับชนะ ส่วนเยอรมันนะครับถือว่าปาชัยเป็นอย่างมากนะครับโอ้โหแล้วก็เยอรมันไม่ได้แข็งแกร่งกับชุดก่อนๆนะครับ ซึ่งยังไงนะครับโค้ชเตี้ย ถึงแม้ว่านักจากการจะเตะที่บ้านของเยอรมันแต่บอลคนนี้ออกได้3หน้า คือ ฝรั่งเศสชนะก็ได้เยอรมันชนะก็ได้แล้วก็หรือว่าเสมอก็ได้แต่โค้ชเตี้ยนะครับยังมองไปให้ที่ว่าทีมชาติเยอรมันน่าจะ บดเอาชนะทีมชาติฝรั่งเศสได้ จากในมุมมองที่ว่า1เยอรมันประกอบที่ด้วยว่าเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันของกลุ่มนี้ด้วยผมคิดว่าเยอรมัน โค้ชเตี้ยฟันธงครับอินซีเหล็กพาเพลินเชือดตาไก่ตายคาที่นะครับ ฟันธงทีมชาติ เยอรมันชนะทีมชาติฝรั่งเศส1-0นะครับในท้ายสุดครับช่องเรามี3ช่องทางได้รับชมคือมี Facebook YouTube Blockdit นะครับ The Mustard Seed FC นะครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์ให้เยอะเพื่อให้ช่องเราพัฒนาคอนเทนต์ที่ดีต่อไปและอัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม